ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นผิวหน้านะคะที่เพิ่งล้างมา อ่ะ นี้ก็จะมาทาเซรั่มรกม้ากัน อันนี้นะคะก็คือเป็นผิวที่เคยมีรอยสิว รอยดำรอยแดงจากสิวมาก่อน ก็คือเป็นรอยดำที่ฝังลึก มีหลุมสิวแล้วก็รูขุมขนกว้างนะคะ หลังจากทดลองใช้เซรั่มรกม้าแล้วก็ครีมเจลมาสองเดือน ผลที่ได้ก็คือ รอยดำรอยแดงจากสิวจางลงมาก รูขุมขนตื้นขึ้น แล้วก็ผิวหน้ากระจ่างใสนะคะ วิธีใช้ก็คือใช้เซรั่มก่อนแล้วเราก็ใช้ครีมเจลทาทุกวันนะคะ นี่ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ทามา ทดลองใช้มาสองเดือนหน้าคือดีขึ้นมาก หลังการใช้นะคะ เราก็รู้สึกว่าหน้ามันนุ่มมาก แล้วก็รอยมันก็จางลงไวมากค่ะ ส่วนตัวเราก็ชอบมากเลย